สวัสดีทุกคนจากกวางโจวประเทศจีนค่ะ วันนี้พาทุกคนมาตามรอยเปาบุ้นจิ้นเลยนะคะ นี่นี่เธอฉันเจอแล้ว ใช่ท่านเปาไหม
ใช่
ที่นี่คือสวนที่เปาบุ้นจิ้นเคยมานั่งเล่นเมื่อหลายปีก่อนค่ะทุกคน
โอ้โห ตรงนี้ใครว่าสวยบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อย
สวนนี้นะคะชื่อว่าเปาเมอร์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงท่านเปาบุ้นจิ้นค่ะทุกคน
คือมีอยู่จริงนะท่านเปานะในยุคก่อน เป็นแบบสัญลักษณ์ของขุนนางที่แบบตรงฉินซื่อสัตย์
นี่ไงพระจันทร์เนี่ยศาลไทฟงอยู่ตรงนี้ที่ท่านไปนั่งตรงนี้
ไข่ฟงไม่ใช่ไทฟง
เออ
ที่นี่ก็จะมีสวนที่แบบจัดแต่งสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟนับหมื่นตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งหนึ่งที่เราต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เวลามาเที่ยวที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ
โหมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยลุง
เฮ้ยเขาไปเป็นแถวเลยอะ
ใช่
แล้วน้ำใสจริงใสกริบ
เฮ้ยบรรยากาศมันเหมาะกับการนั่งเรือแล้วมีปลาคาร์ฟตรงนั้นเต็มเลยลุงปลา
อุ้ยนี่นี่ปลาคาร์ฟมาต่อท้าย
ปลาคาร์ฟมาเต็มเลย <laughs> ตามเรือไปเต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันตามเรือ
แล้วปลาคาร์ฟมันก็วิ่งตามเต็มเลยลุงเลยเห็นไหมเห็นไหมเป็นขบวนเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันตามเรือ
คนกวางโจวนิยมเรียกสวนนี้ว่าสวนเปาบุญจิ้นนะครับ เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าในอดีตเนี่ยเปาบุญจิ้นเนี่ยได้แวะมาพักผ่อนที่สวนนี้เป็นประจำครับ
ให้ดูบรรยากาศใครว่าสวยคอมเมนต์มาหน่อย
นี่นะครับ ชื่อว่าสวนอะไรนะปาเมอร์
ปาเมอร์ค่ะ
อ่า
เป็นสวนที่สร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงท่านเปาบุญจิ้น มีใครเคยได้ดูเรื่องเปาบุญจิ้นไหมคอมเมนต์มาหน่อย
คือเปาบุญจิ้นเนี่ยมีอยู่จริงนะอ่าแต่ไม่ได้หน้าดำเหมือนในในในละครนะ
ใช่ จาก จากที่เราไปอ่านประวัติมานะทุกคน
อ่า นี่นะครับแล้วดูบรรยากาศดีมากเลยเนี่ยเห็นไหมมีน้ำตกมีอะไรคือสวนเนี่ยสร้างมาเพื่อท่านเปาเลย
ใช่
ไม่ใช่เพื่อแบบรำลึกถึงท่านเปา
รำลึกถึงท่านเปาค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีร่มรื่นมากแล้วก็สวนแห่งนี้นะคะ
อ่าเนี่ยเห็นไหม
จากที่เราไปอ่านประวัติมา ท่านเปาเคยมานั่งเล่นเมื่อหลายปีก่อน
เฮ้ยอยากรู้เลยมุมไหนท่านเปานั่งเล่นเดี๋ยวไปนั่งตามรอย
ใช่อยากรู้ไปตามรอยท่านเปากันค่ะวันนี้
ไปลองหาข้อมูลมาเนี่ยคือท่านเปาบุญจิ้นเนี่ยเป็นคนกวางตุ้งนะครับ อยู่ที่เมืองกวางโจวนี่แหละ และเปาบุญจิ้นเนี่ยก็มีตัวตนจริงๆนะครับในสมัยโบราณนะครับ
เจอแล้วเปาบุญจิ้น นี่
นี่เป็นประวัติของท่านเปาเฮ้ย
นี่
นี่เห็นไหม
นี่คือเปาบุ้นจิ้นอยู่ที่กวางโจวประเทศจีน อันนี้เป็นประวัติของท่านนะทุกคน
คือเราอ่านไม่ออก
ใช่
<laughs> ต้องใช้ Google ไอเดียส่องแปล
นี่ไงเครื่องประหารหัวสุนัขไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เกี้ยวเขา
หรอ
เห็นไหมท่านเปาไม่ได้หน้าดำ
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้แนะนำแต่เขาแบบสร้างขึ้นให้มันแบบจากนิยายหรือเปล่า
อ่า ก็คือเขาบอกว่าอะไรนะงิ้วเอาไปเติมแต่งให้มันดูมีอรรถรส
อ๋อ
มีเรื่องราวมีน่าสนุกมากขึ้น
ให้มันจิตจุดเด่นนะสนุกขึ้น
ถูกต้องเห็นไหมเขามีกำลังภายในบินได้ด้วยแต่จริงๆไม่ใช่นะคือท่านเปาจริงๆของจริงอ่ะคือเป็นข้าราชการที่แบบตรงฉินนะครับซื่อสัตย์อ่า
เออ ซื่อสัตย์ยุติธรรมแล้วก็ไม่รับสินบนคือท่านเปาบุญจิ้นท่านนี้ค่ะ
อ่า นี่นี่ครับ แล้วสวนแห่งนี้ก็คือเป็นสถานที่ท่านเปาเคยมานั่งเล่นเออสวนปาเมอร์นะครับ
จุดไหนเนาะที่ท่านเปานั่ง
อ่าเดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศเพิ่งรู้นะท่านเปาเป็นคนอะไรนะคนกวางตุ้ง
ใช่
อ่าเฮ้ยตรงนี้
ตรงนี้ก็สวยนะลุง
อ่าเดี๋ยวพาไปดูมันเป็นมุมนั่งเล่นเหรอตรงนี้หรือเปล่าที่ท่านเปานั่งเล่นเนี่ย
บรรยากาศร่มรื่นมากมุมนี้หรือเปล่าที่ท่านมานั่งเนี่ยเก้าอี้แดงเนี่ย
เออ โอ้ตรงนี้พระจันทร์มันเริ่มเลยแล้ว
ศาลไทฟงแน่เลยทุกคน
นะไอเมืองไคฟง
ใช่เนี่ยเห็นไหมพระจันทร์ยังใหญ่เลย
อุ้ยน้ำใสมากเลยเนาะอากาศมันดีเนาะร่มรื่น
เนี่ยเห็นไหม เขา แบบเขาตกแต่งสวยบรรยากาศดีร่มรื่นค่ะทุกคนเนี่ยบรรยากาศดีมาก
ใครมาที่กวางโจวนะครับก็ต้องห้ามพลาดในสวนนี้นะครับมันสวยบรรยากาศมันดี
ใช่สวย คือถ้ามีเวลานะแนะนำให้แต่งชุดจีนมาถ่ายรูปมันจะเข้ากับบรรยากาศมากข้างหน้าเขามีบริการอ่าเช่าชุดแต่งหน้า
เออ ถ่ายเช่าชุดถ่ายรูปอะไรพวกนี้เออ
มันเป็นแบบแบบสาวจีนให้เข้ากับยุคสมัยแต่ก่อนอะเวลาถ่ายรูปมันจะได้สวยๆฉันอยากถ่ายมากแต่เวลาเราไม่พอจริงๆ
อ่า นี่ดาวก็ยังอยากถ่ายเลย <laughs> เออ
ที่นี่ก็จะมีสวนที่แบบจัดแต่งสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีปลาคาร์ฟนับหมื่นตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งหนึ่งที่เราต้องห้ามพลาดเลยนะครับ เวลามาเที่ยวที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะครับ
หูมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยลุง
เฮ้ยเขาไปเป็นแถวเลยอะ
ใช่
แล้วน้ำใสจริงใสกริบ
ใส่ติงลิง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 ติง
<laughs> เฮ้ยนี่เขานั่งเรือรอบไปนี่นะ
นั่งเรือชมบรรยากาศรอบสวน
<laughs> แล้วดูบรรยากาศ
เฮ้ยบรรยากาศมันเหมาะกับการนั่งเรือแล้วมีปลาคาร์ฟตรงนั้นเต็มเลยลุงปลา
อุ้ยนี่ปลาคาร์ฟมาต่อท้าย
ปลาคาร์ฟมาเต็มเลย <laughs> ตามเรือไปเต็มเลย
เฮ้ยทำไมมันตามเรือ อันนี้เขาเขาจะนั่งเรือรอบๆสวนนะครับ
สวยดีอ่ะแล้วปลาคาร์ฟมันก็วิ่งตามเต็มเลยลุงหนูเห็นไหมเห็นไหมเป็นขบวนเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยทำไมมันตามเรือ
มาเป็นวงกลมเต็มเลยอ่ะ
แล้วปลาคาร์ฟมาตามเรือเต็มเลย
มันมาตามแบบมาตามคลื่นหรือเปล่าลุงมันนึกว่าให้อาหาร
เออ
หุยสวยอ่ะ
แล้วเต็มเลยอ่ะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ยนี่เห็นไหม
โอ้ยเขาเรียกปลาได้อ่ะ สุดยอดเขาเรียกปลาคาร์ฟได้อ่ะมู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 
<laughs> เฮ้ยแต่เขาเรียกได้จริงนะดาวเธอลองส่ง
ใช่ เฮ้ยเขาเรียกยังไงอ่ะเขาตบ
<laughs> คือตอนนี้เข้าใจ feel ท่านเปาแล้ว
เออ
<laughs>
คือนั่งแบบบรรยากาศดีมากถ้าฉันอยู่แบบ
เนี่ยดูปลาเดี๋ยวปลานี่
ถ้าฉันอยู่แถวนี้ฉันก็มาทุกวันนะบรรยากาศมันดีอ่ะมานั่งทำงานนั่งเล่นอ่ะมีนกด้วย
<laughs> แล้วดูเนี่ย นกอะไรเนี่ยนกพิราบเหรอเฮ้ยทำไมมันสวยจังเลยสี
สวยมากเลยอ่ะ ทำไมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะสีเดียวกันเลยอ่ะ อันนี้ตัวแม่มันมันมาหาแม่มันหรือเปล่าลูก
หน้าดำเลย หน้าไหม้มาเลย
เป่าบุญกินอยู่นี่หนาซะแล้วเป่าอ่ะท่านเปากินเยอะมากเลย
<laughs> นี่ออกแล้วนะ
หนากลมปอกล็อก
โอ้โหตรงนี้ใครว่าสวยบ้างครับช่วยคอมเมนต์หน่อยอันนี้อยู่ที่เมืองกวางโจวประเทศจีนนะเฮ้ยใครว่าดาวสวยคอมเมนต์มาเลย
มาเที่ยวแบบจีนแต่แต่งตัวแบบสไตล์ยุโรป
อ่า ตรงนี้คือสวนที่ท่านเปาบุ้นจิ้นเคยมานั่งเล่นนะครับแล้วดูบรรยากาศมีมุมถ่ายรูปสวยๆชิคๆเยอะเลยตรงนี้ร่มรื่นมากเลยเนาะสวยด้วยเนี่ยแล้วดูบรรยากาศ
คือเป็นสวนที่อยู่ได้ทั้งวันบรรยากาศดีร่มรื่นมาก
เขาจะมีโรงเตี๊ยมด้วยนะเมื่อกี้เห็นแบบเป็นคาเฟ่นะ
ใช่เนี่ย เป็นคาเฟ่
แต่ feel โรงเตี๊ยมในหนัง <laughs> เฮ้ยมุมนี้ก็สวย
สวยมาก
ป่ะเดี๋ยวพาไปเดินดูกันเฮ้ยเป็นอุโมงค์เลยอะ
เธอเสียดายเราไม่ได้ใส่ชุดจีนเนาะมันจะได้เข้ากับบรรยากาศสวยมาก
ใช่ใครว่ามุมนี้สวยคอมเมนต์มาหน่อยครับไม่ชอบต้นไม้แบบเนี้ย
สวยมากเลยเนาะลุง
เขาปลูกใส่กระถางเลยนะ
เธอ
ต้นไม้เริ่มเลย
ถ้าเอาไปตกแต่งในบ้านนะน่าจะสวยมาก
อ่า แล้วดูดิแบบต้นมันแบบก้านมันไม่ได้ใหญ่เยอะ
ทำเป็นบ้านสวน เออต้นไม่ได้ใหญ่มากเนาะเอาไปตกแต่งบ้านเฮ้ยทุกคนตรงนี้คือท่านเปาอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพามาดูนี่นี่เธอฉันเจอแล้วใช่ท่านเปาไหม
เออ ใช่
นี่ค่ะเปาบุ้นจิ้น
เออ
เจอแล้วนี่คือเปาบุ้นจิ้นค่ะทุกคนแล้วท่านนี้ล่ะ
น่าจะเป็นฮ่องเต้
เออแล้วอันท่านนี้ล่ะ
อุ้ยไปดูตอนท่านเปาประหาร
นี่นี่เครื่องประหารหัวสุนัขอยู่ตรงนี้
อืม อ๋อนี่ไงเขาแบบกำลังแบบจำลองฉากแบบประหารชีวิต
ใช่นี่นี่เห็นไหมทุกคน
เออกำลังแบบทำโทษคนที่ทำผิดอย่างเงี้ย
เออแต่ไม่เห็นเครื่องประหารหัวสุนัขเลยเนาะเนี่ยท่านเปาอุ้ยเนี่ยเห็นไหมมีใครได้ดูหนังเรื่องเปาบุ้นจิ้นบ้าง
อ่า คอมเมนต์หน่อย
เหมือนในฉากไหมเหมือนในหนังไหมทุกคนเม้นหน่อยอันนี้คืออันนี้นะจักรพรรดิใช่ไหม
น่าจะเป็น
ไม่ใช่จักรพรรดิ
อ่า
นี่ไงพระจันทร์เนี่ยศาลไทฟงอยู่ตรงนี้ที่ท่านไปนั่งตรงนี้
ไข่ฟงไม่ใช่ไทฟง <laughs> ตอนแรกนึกว่าแบบไอ้นี่นะคือมีอยู่จริงนะท่านเปานะในยุคก่อน
เออ ใช่
เป็นแบบสัญลักษณ์ของขุนนางที่แบบตรงฉินซื่อสัตย์
ใครที่ชอบดูหนังเปาบุ้นจิ้นมาเที่ยวที่นี่นะ
น่าจะชอบ
น่าจะชอบเลยแหละนี่เห็นไหม
เออ
อ๋อคนจีนเขาให้พี่ลุงถ่ายรูปให้น่ารักมาก
ไทกัว
นี่ฮาวนี่ฮาว
One two three
เชียเชีย เชีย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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชียเชีย
ถ่ายไหมตรงนี้
บ๊ายบาย
และบรรยากาศข้างในสวนเนี่ยร่มรื่นมากครับ และเข้าใจเลยว่าทำไมท่านเปาบุ้นจิ้นเนี่ยถึงมาพักผ่อนที่สวนนี้ครับ มันบรรยากาศดีมากครับ
หลายคนสงสัยว่าดาวมาเที่ยวจีนนี้พูดจีนได้ไหมพูดจีนได้ค่ะทุกคน
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ได้กี่คำ
นี่ฮาเชียเชีย
สองคำ
สองคำ <laughs> จากนั้นก็ชี้ค่ะจากนั้นก็ชี้แค่นั้นจบ
โอเค
ก็เที่ยวได้แล้วไม่ต้องกลัวค่ะทุกคนถ้าอยากมาเที่ยวอยู่ที่ใจล้วนๆเลย
โอเค เฮ้ย
สุดท้ายใช้ภาษามือ
<laughs>